รายการต่อไปนี้เป็นรายการสร้างความสุข เหมาะสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่อยู่ในท้องไปจนถึง100 ปี เพื่อเรียกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะในขณะที่รับชม
กล่าวสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านเช่นเดิมนะวันนี้ผมเฮียมันปั่นสล็อตกับเกมดากอนแฮนนะแม่มังกรนะกับงบ 10,000 บาทของเรา นึกว่าเติมมาแล้วยังไม่เข้าเข้าเร็วจ้าด มาไม่ต้องพูดพร่ำนำเพลงครับเปิดปิดเทอร์โบ2รอบ เลือก bet ก่อนเลือก bet ก่อน มีงบหมื่นแบบนี้ขอ bet เริ่ม bet 100เลยดีกว่าไป auto 10หมุนครับ10หมุนนี้ว่าไงอึ๊บ
มาละ90มาละ107โอ้ย โอ้โหไหลไหลพี่ไหลเอาละครับเริ่มไหลแล้วครับจังหวะนี้
โอ้โหดอก500ไปดิ ไหลต่อเนื่องเหลืองต่อใน สายไมเลินเอินมันไล่ไม่เกี่ยวครับไปครับ แถวนี้วายแถวนี้ว่าไงปึ๊บ โอ้ยนี่แต่ดอกเบาๆนี่ต้องดอกนี้ต้องดอกนี้ แตบ 3,000 เน้นๆพี่
อะไรราชินีมังกรตื่นแล้ว
อ๋อนี่ดวงตาเหรอเอามาเฉยแม่มังกรตื่นครับพี่ มาครับคุณไฟโอ้โห ยังพูดไม่จบ ดอกหมื่นมาเฉยทำอะไรอีก ดอก 5,000 มาอีก เน้นๆโหแล้วดวงตามาแดงแดงแพทแดงแพทแบบนี้ อ๋อนึกว่าจะแพงดอกแรกแพงสุดนะโอ้โหเต็มหน้านะพี่ดอกนี้ว่าไง ดอกนี้มาอีก สีแดงสีแดงโอ้โหสวยพี่ ดอกนี้สีแดงอีก โอ้โหสีฟ้ามา โอ้โหแต่มันไหลแม่มังกรพาไหลครับแม่มังกรพาไหลโอ้โหแล้วดูลายยังสวยลายยังสวยพี่ โอ้โหหมุนเดียวหมุนเดียว หมุนเดียว เกินไป หมุนเดียวแม่มังกรตื่นรางวัลก้อนโตระดับซุปเปอร์ 24,000 เป็นไงอะพี่งบหมื่น bet 100 30,000แล้ว เปลี่ยน bet เลยเปลี่ยน bet เลยแม่มังกรตื่นแบบนี้เอาเป็น bet มี 30,000 ต้อง300ไป auto ต่อเผื่อจะเข้าหน้าเดิมปุ๊บ แตบ
แป๊บ แป๊บ โอ้โห เอาดิเอาดิ เป็นอะไรเป็นอะไร วายมามีไหมเข้าอยู่พี่ เข้าต่อเนื่องเข้าต่อเนื่อง ไหลไม่หยุด ผมไม่เล่นนานนะเก็บ stack เอาหยุดเลย เอาไม่มีเลยเอามาครับมาครับไหลต่อไหมครับไหลต่อครับ
ต่อเนื่อง ขอสวยๆโอ้โหแถวล่าง 2,000 ดอกนี้ ไปดิไปดิ ไปดิ ต่อเนื่องต่อเนื่องโหนั่งกอดอกครับนั่งกอดอกรอได้เลยครับจังหวะนี้ไหลแบบนี้ หน้าไหน หน้านี้ ฮึบ วายวายว่าไง โอ้โห
เต็มหน้าอีกแล้วแม่มังกรตื่น เอาแม่มังกรไม่ตื่นโอ้โห8,000ครับ8,000ยังไม่ครบ10หมุน เอาดิไหลไหม <coughs> ไหลครับพี่น้อง ไหลอีก อ่านไม่ออกครับมันเข้ายังไงแต่โหมาติดกันแบบนี้ต้องเข้าแน่นอน
ล้างไปล้างไปฮึบ แก้ว โอ้โหดอก2,800เฮ้ยเกมนี้มันไหลดีเกินไม่ต้องทำอะไรเลยแทบไม่ต้องคลิกเลยพี่ เหมือนแบบหาทุนมาหมุนเฉยอะ
เอาดิ ทุนมากได้มากครับทุนน้อยได้มากครับได้เหมือนกันได้มากเหมือนกัน ตื่นหน่อยตื่นแล้วครับ
เอาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ต้องเป็นดวงตา ฮึบ เอามาดิตื่นนะดิ <coughs> พอดีมีดวง มาครับโอ้โหนั่งกอดเข่าดูเลยครับจังหวะนี้โอ้โหดอกแรง 24,000 เน้นๆภูมิใจครับพี่ผมนั่งภูมิใจยิ้มปิ่มแล้วจังหวะนี้โอ้โหมาอีก เกินไปแม่มังกรตื่นทีนะแม่มังกรตื่นทีนี่โอ้โหนั่งยิ้มนั่งคุ้มกันเลยครับ
ไปครับยาวไปครับพี่น้อง ตีไปเรื่อยตีไปเรื่อยโหดอกแดงของแรงด้วยของแพงอีก ต่อที่สีเขียว
โอ้โหเข้าโอ้โหเหมือนปากเหมือนปากเหมือนปากเอ้ยเหมือนตามปากจะพูดอะไรเนี่ย ฮึบ เฮ้ย เฮ้ยยังไง หมดแล้วโอ้โหดอกนี้ 39,000 กับ 40,000 นะพี่ไปครับงบหมื่นผมจะไปแสนนะสี่หมุนสามหมุนนี้ว่าไง ว่าไงยังไงฮึบ
ยังมีอยู่ยังไหลอยู่ โอ้ยังไหลได้อีกครับพี่ยังไหลได้อีก ฮึบโอ้โห ดอกพันอีกแล้ว เบ็ด300ของจริงครับเกมนี้ เอาดิ ขอแสนได้ไหมขอแสนหน่อย ดอกนี้มาอีกโอ้โห เอาครับใกล้ถึงฝันครับใกล้ถึงฝันครับ
ตามหาฝันแบบนั่งกอดเข่าอะพี่ ไม่ต้องทำอะไรมากอะแม่มังกรจัดให้โอ้โหดูมันแตก เอาตื่นอีกแล้วโอ้โหดอกนี้ของจริง สุดท้ายแน่นอนอย่างนี้ผมได้แสนแน่นอนผมกดยกเลิกเลยผมเกมเลิกเลย โอ้โห 30,000 ไอ้เฮ้ย โอ้เกือบหยาบคายนะครับพี่น้องโอ้โหผมตกใจจริงๆสะดุ้งโหยงอ่ะโอ้โหเป็นแสนละจังหวะนี้ อยากตามมาได้เลยครับลิงก์ในคอมเมนต์ เลนในคอมมิงโอ้โหคำผวนก็ได้ผมได้หมดอะ เอาดิ เอาดิ
สีฟ้า โอ้โหไม่ฟ้าว่ะแต่ก็ยังแตกอยู่ โหแล้วตาติดกันแบบนี้ มาอีกไหมสีฟ้าโอ้โห โหพื้นที่ว่างมีแค่นี้แตกหมด แตกหมดแตกหมด แตก อ้าว
หมดครับโอ้โหจบไปที่ 49,000 พี่โอ้โหแตกดอก 30,000 ผมตกใจเลย ครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะพี่ ถ้าอิจฉาผมก็ลิงก์ในคอมเมนต์เลยนะเข้ามาลองกันได้ ทุนเยอะแตกเยอะทุนน้อยก็แตกเยอะโชคดีครับ